ไม่ไปเข้าทางนู้นยายกะดาว
ยายบอกแล้วไม่แตะหน้าอกนะ
แล้ว
เขาจะได้เห็นได้ไง
ให้พี่เก่งมาพูดตรงนี้ด้วย
เก่งนอนดู
อ้าว วันนี้ใครพูดแทนเลยเนี่ย
ฮะ
วันนี้คุณยายฉีดวัคซีนแล้ววัคซีนไฟเซอร์
ได้นะ
คนฉีดโดยคุณ ดาวจ้า
ดูไม่ออกหรอก
<laughs> ติดหน้าปิดหมด
นิดนึงนะยาย